สวัสดีครับจากเต็นท์ภวัตออโต้นะครับผมวันนี้มีส่งมอบรถตู้ VIP อีกแล้วนะครับผมปี 17 นะครับผมเครื่องดีเซล 3.0 เกียร์ธรรมดา แต่ง VIP ภายในมาใหม่ทั้งคันอีกแล้วนะครับผมเบาะ 3 แถว 9 ที่นั่งเบาะ 3 สีนะครับ แต่ง VIP มาใหม่หมดเลยนะครับผมเครื่องเสียงแสงสีจัดเต็มนะครับ แอร์ไมโครบัสหลังจอทีวีสไลด์นะครับ นี่เบาะใหม่คู่หน้าสวยๆเลยนะครับผม แล้วก็มีหุ้มประตูด้านข้างผ้าม่านของใหม่สหรัฐนะครับ มีครบเลยนะครับผมบันไดไฟคอนโซลกลางแล้วก็ที่วางแก้วไวน์นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลำโพงคู่แบบคว่ำนะครับผม นี่แอร์ไมโครบัสหลังจะซ่อนไว้อยู่ใต้นี้เหมือนเดิมนะผมที่ดูดอากาศนะครับ นี่ผมติดสเกิร์ตฟอร์จูเนอร์ สวยๆนะครับ นี่แล้วก็แม็กวีโก้ ขอบ 17 นะครับ ยางปี 22 นะครับผมเป็นยางปีใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับผมลูกค้าไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับรถแต่งใหม่ก็ต้องยางใหม่แม็กใหม่ของใหม่หมดทั้งคันนะครับผม คันนี้เลขไมล์130,000 โลนะครับ เลขไมล์130,000นะครับลูกค้าได้รถไมล์น้อยรถสวยใช้งานได้แน่นอนนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็รอเวลาลูกค้ามารับรถนะครับผม ก็มาเช็คไฟรอบคันเช็คไฟท้ายไฟหน้าระบบไฟเครื่องเสียงทั้งหมดนะครับผมก่อนลูกค้ามารับรถจะได้มีปัญหาอะไรตรงไหนจะได้แก้ไขก่อนเลยนะครับผม สนใจหารถตู้ไว้ใช้งานหรือรถตู้ VIP มาดูได้ที่เต็นท์ภวัตออโต้นะครับผมเราเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นไม่มีวันหยุดนะครับสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0819870033 แล้วก็ 0971388887 นะครับผมสามารถโทรสอบถามได้ตลอดนะครับผมหรือจะทักมาในเพจ Facebook ก็ได้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเพจภวัตออโต้ช่อง YouTube ภวัตออโต้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ